และนี่คือ Fibonacci Internal Pattern ที่ 3 นะครับ เป็น Pattern ที่ 3 ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 Pattern นะครับ ในเบื้องต้นพื้นฐานของ Fibonacci วิธีการครับคือเราลากจากจุด High มาจุด Low นะครับ ถ้าราคามีการเด้งขึ้นไปที่ 50%นะครับของ Fibonacci และมีการดีดกลับลงมาที่ 23%ของ Fibonacci นะครับ 23.6 นะ เป้าหมายของมันคือ 61.8 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Fibonacci Internal Pattern นะครับ มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับ เรามาดูกันที่ทองนะครับ อันนี้ผมเปิด H1 นะครับ ราคามีการวิ่งลงมา และมีการวิ่งดีดกลับตัวไปอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามากางในส่วนของ Fibonacci กันนะครับ ว่าวิธีการกางและเราจะหา internal pattern เจอยังไงนะครับ อันดับแรกเราจะวาดจาก swing high นะครับ ลงมาที่ swing low ข้างล่างนะครับ พอวาดเสร็จปุ๊บจาก swing high มาที่ swing low นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเส้น Fibonacci นะครับ เส้นสีเหลืองมันจะมีเลเวลบอกตรงนี้ ก่อนหน้านี้นะครับ ราคานะครับจะมีการ touch มาที่ 50%ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นของเมื่อวานนี้ผมเปิด H1 นะ มีการดีดกลับลงมานะครับที่ 23%และเป้าหมายของมันครับคือ 61.8 ตรงนี้เห็นไหมฮะ ซึ่งระยะทางนะครับที่ชนะณตอนนี้นะครับจาก 23%ขึ้นมาถึงตรงนี้ระยะทางอยู่ที่ 2,000 กว่าจุดนะฮะเห็นไหมนะครับในส่วนของ internal pattern นะครับ ซึ่งเรามีทั้งหมด 4 pattern ในส่วนของพื้นฐานนะครับ เทคนิคง่ายๆแค่นี้นะครับ ลองไปติดตามกันดู โอเค บาย